ครับเริ่มต้นมาใช้แอปกันนะครับ ก็เริ่มจากการเข้าไปที่แอปจดบริการครับ สีส้มนะครับ ตรงนี้ครับที่เขียนว่าบริการตรงแถวที่สี่ด้านซ้ายมือนะครับ กดเข้าไปครับ ครั้งแรกเลยนี่ให้เราเข้า ระบบจะแจ้งเตือนว่ายังไม่มีรหัสเปิดใช้งานนะครับ ให้ ให้ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่ตรงตั้งค่าด้านล่างสีเขียวด้านขวา ปุ่มที่สามด้านล่างนะครับ ตั้งค่า นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปครับ ตรงเขียนว่าทดลองใช้งานคลิกที่นี่ลองกดเข้าไปครับ สังเกตนะครับ กดทดลองใช้งานที่นี่ ครับ ครับ อันนี้นะครับ สำหรับคนที่ทดลองใช้งานนะครับ ส่วนคนที่จะใช้งานจริงก็ จะมี รหัสปลดล็อกให้ครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจใช้งานจริงก็สามารถ มา ส่งมาขอ คีย์พิเศษได้นะครับ รหัสรหัสปลดล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับเราเพื่อเมื่อกดตรงทดลองใช้งานที่นี่เนี่ย วันที่วันหมดอายุจะเป็นวันปัจจุบันครับ ก็คือให้ทดลองได้หนึ่งวันนะครับ อย่างกรณีนี้คือ ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยระบบก็จะจำไว้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนไปที่ตรง ข้างบนครับ ก็จะมีให้ใส่หมู่บ้านว่าว่าหมู่บ้านที่เราจดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อย่างเช่น ถ้าเป็นหอพักเอกชนก็ใส่เป็นชื่อหอพักไปก็ได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรนี้เป็นเบอร์โทรของผู้ที่จดบันทึกนะครับว่าเป็นเบอร์โทรอะไรนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาตรงเลือกว่า ประเภทบริการครับ เราจะจดอะไร มีค่าน้ำค่าไฟค่าอื่นๆนะครับ สมมติจดค่าน้ำเลือกค่าน้ำครับ จากนั้นหน่วยที่หน่วยหน่วย หน่วยที่จดครับ อย่างเช่น unit นะครับ เราใส่ unit ไป unit นะครับ แล้วก็เลื่อนต่อมาเป็นว่า ค่าบริการต่อหน่วยกี่บาท อย่างเช่นเราใส่หน่วยละเจ็ดบาทนะครับ ตัวนี้ค่าบำรุง กรณีที่เราเขาใช้เขาเขามีการใช้นะครับ เก็บเขาเท่าไหร่ค่าบำรุงค่าดูแล แล้วแต่เรียกครับ อันนี้เป็นถ้าเขาไม่ใช้เลยเนี่ยเก็บค่าบำรุงมิเตอร์เท่าไหร่ อย่างกรณีนี้ผมใส่สิบทั้งคู่ครับ จากนั้นเลื่อนลงมากดบันทึกครับ เรียบร้อยครับ ก็จะบันทึกการตั้งค่าสำเร็จนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของ ชีตนะครับแอปชีต Google Sheet นะครับ ที่เราจะสำรองข้อมูลนะครับ อันนี้ไปดูใน YouTube ครับว่าการสร้าง แอปชีตทำยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งสคริปต์ไปให้ในแอปชีตสคริปต์นะครับ เพื่อจะรับข้อมูลตัวนี้ไปบันทึกใน Google Sheet นะครับ ครับ จากนั้นก็มา เริ่มจดได้เลยครับ มาที่แถบแรกที่เห็นบันทึกนะครับ เรารหัสจุดบริการเนี้ยเราจะพิมพ์เองหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่มิเตอร์ก็ได้ โดย คิว อาร์ Code นี้เราต้องสร้างไว้โดยการปริ้นนะครับ และก็ไปแปะที่มิเตอร์น้ำครับ เพื่อจะ ลดขั้นตอนการใช้สายตานะครับ ใช้ให้ให้โทรศัพท์มันอ่าน คิว อาร์ Code หรือ Barcode โทษนะเป็น Barcode นะครับ ตัวนี้ก็ถ้ากดตรงสีเขียว Barcode นี้ไป กล้องก็จะทำงานนะครับ ก็จะไปอ่าน Barcode นะครับ อย่างในภาพเนี่ยผมทำบาร์โค้ดไว้ เราก็ใส่บาร์โค้ดได้ครับ Barcode Generator นะครับ เราก็ลองสมมุตินะครับ เราใช้ Barcode Generator ตัวนี้นะครับ เราก็สแกนเข้าไปนะครับ สมมติเราใส่เลขมิเตอร์เป็นเลขหนึ่งนะครับ เราใช้เลขหนึ่งกดไป ถ้าเราใส่เองก็ได้ หรือเราไปสแกนบาร์โค้ดมันก็เป็นเลขหนึ่ง
พบข้อมูลคุณ ดุสิต แปะ บ้านเลขที่ สองร้อยแปดสิบสี่ จดครั้งก่อนวันที่ เลขที่จดครั้งที่แล้ว ยี่สิบ
ครับ ถ้าเคยจดแล้วมันก็จะ อ่านชื่อให้ฟังนะครับ แต่ถ้าไม่เคยจดมันก็จะเป็นมิเตอร์ใหม่ มิเตอร์ใหม่จะต่างจากมิเตอร์เก่าก็คือว่า เลขจดครั้งที่แล้วเนี่ยจะไม่ขึ้นให้ถ้าเป็นมิเตอร์ใหม่นะครับ หรือถ้าเรารู้สามารถใส่เข้าไปเองก็ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่ครับ มันก็จะนับครั้งนี้แทนนะครับ เลขที่อ่านครั้งนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ เลขที่อ่านในปัจจุบันเราใส่เข้าไปอ่านครั้งนี้เท่าไหร่ โดยเรามีฟังก์ชันกล้องกล้องด้วยครับ ให้ให้กล้องอ่านก็ได้ หรือว่าเราจะอ่านเองก็ได้ ถ้ากดตรงเริ่มถ่ายเนี่ย กล้องจะหาตัวเลขให้เราเองนะครับ เราส่องไปเนี่ยกล้องจะหาตัวเลขมาใส่ให้เองนะครับ อย่างกรณีนี้มันอ่านได้เยอะแยะเลยนะครับ เอากล้องส่องที่มิเตอร์น้ำมันจะอ่านให้เราเองนะครับ แต่ถ้าเราอ่านไม่ได้เรากดกด ถ้ากดหยุดกล้องก็กดหยุดนะครับ กดหยุด กดหยุดนะครับ อ่าโทษนะ พอหยุดแล้วเราเป็นเป็นโหมดใส่เองด้วยมือนะครับ จากนั้นเราก็ใส่มิเตอร์น้ำที่เราอ่านได้ครั้งนี้นะครับ คือเลขครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นระบบดึงมาจากครั้งที่แล้ว ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็จะไม่ไม่เอามาให้จะเป็นจะเป็นใส่เองก็ได้ แล้วจากนั้นเราก็แค่กดบันทึกครับ พวกค่าน้ำอะไรเนี่ยมันจะดึงมาเองจากที่เราบันทึกตรงตั้งค่านะครับ เราก็กดบันทึกครับ
คุณใช้น้ำไป ห้าสิบเอ็ด
ก็จะมีเสียงอ่านทวนให้ฟังว่าใช้น้ำกี่หน่วยราคาเท่าไหร่นะครับ
หน่วย เป็นเงินสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์บาท ต้องการบันทึกหรือไม่
ต้องการบันทึกก็กดโอเคไปครับ จากนั้นพอบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยจะเขาจ่ายเงินเลยหรือว่าออกไปแจ้งหนี้นะครับ กดไปตรงประวัติครับ แถวบนสุดจะเป็นสีแดงๆพื้นสีแดงๆอ่อนๆก็คือเขายังไม่จ่ายตังค์นะครับ ถ้ากดไปที่ตรง ใบพิมพ์ใบแจ้งหนี้นะครับ แอปพลิเคชันก็จะไป พรีวิวให้ดูว่าใบแจ้งหนี้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเรามีเครื่องปรินเตอร์ก็กดข้างล่างเขียนว่าพิมพ์ได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้เราไม่มีเครื่องปรินเตอร์เราก็ preview ให้ดูก่อนนะครับ กดกลับไปครับ แต่พื้นยังเป็นสีเขียวสีแดงอยู่ก็คือสถานะยังไม่จ่ายตังค์ครับ แต่ถ้าเรากดพิมพ์ใบเสร็จแสดงว่ายืนยันการจ่ายตังค์แล้วลองกดดูครับ อันนี้คือยืนยันการชำระเงินแล้วพอกดกลับไปเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็คือ ชำระเงินแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็กดย้อนกลับไปครับกดมาที่ตรง หน้าแรกเหมือนเดิมครับ จดคนต่อไปได้เลย ถ้าเราใส่มิเตอร์เลยเลขคนต่อไป
พบข้อมูลคุณ
ครับ
บวร
ครับอันนี้ก็จะ
ว้าว บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จดครั้งก่อนวันที่ เลขที่จดครั้งที่แล้ว สาม
ถ้าเราใส่เลข
พบข้อมูลคุณ
ถ้าเราใส่เลขเดิมไป
บวร ว้าว พบข้อมูลคุณ ดุสิต แปะ บ้านเลขที่ สองร้อยแปดสิบสี่ จดครั้งก่อนวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่จดครั้งที่แล้ว
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
เลขที่จด วันที่ก็จะมาจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วผมผมผมลองดูนะครับ ผมจดวันที่ยี่สิบก็คือเมื่อกี้นี่เองจดเมื่อกี้นี่ มันก็จะอ่านครั้งหลังสุดมาให้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปดูในบัญชีเล่มครับ แล้วก็สามารถออกบิลได้เลยครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ เอาไปจดในหน่วยงานได้ครับ บ้านพักข้าราชการ บ้านพักลูกจ้าง บ้านพักพนักงานนะครับ ไม่ต้องเดินจดแล้วครับ ใช้ตัวนี้จดได้เลยครับ แล้วก็สามารถเก็บใน Google Sheet ได้นะครับ เพื่อให้บัญชีเอาไปใช้งานต่อได้ครับ ส่วนข้อมูลจะเก็บอยู่ในเครื่องของโทรศัพท์มือถือตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องต่อเน็ตนะครับ แต่จริงๆแล้วเรามีซิมอยู่แล้วต่อเน็ตด้วยครับ ข้อมูลจะบันทึกอยู่ในโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ทั้งหมดนะครับ จะหายไปก็ต่อเมื่อเราถอนถอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แต่เรามีฟังก์ชันสำรองครับตรงตั้งค่าแล้วก็มีตรงที่ อ่านี่ครับที่เขียนว่าอ่า Sync Google นะครับ สีเขียวด้านล่าง กดเข้าไปครับ ครับก็จะมีการสำรองข้อมูลใน Google Sheet นะครับ ที่ใน Google Sheet เราก็เข้าไปดูแล้วก็สามารถเก็บข้อมูลตัวนี้ไว้ได้ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณเก็บไว้แล้วคุณจะดึงกลับมาก็สามารถกดตรง นำเข้าข้อมูลจาก Google Sheet ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ใครสนใจก็ทักมานะครับ